สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจัดให้อีกแล้วนะ แบรนด์หลักผ่อนถูกๆนะคะคันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX 1.9 นะคะ ตัว Z HI-LANDER นะ ปี 17 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 8,900 บาทตลอดสัญญานะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ เงินดาวน์ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ คันนี้นะคะผ่อน 7 ปี 84 งวดนะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ กระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วนะคะ ตัวรถเดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งมานะจ๊ะอุ๊บเปิดห้องเครื่องให้ฟัง เสียงเครื่องเนี่ยคันหน้าเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะคะน็อตซอกฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะคะ ระบบเบรก ABS นี่เลย แผ่นเพจด้านนี้ชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้างนะจ๊ะสติกเกอร์อยู่นะจ๊ะ ใครที่มองหานะคะ ผู้หญิงนะขับสายไฟตาโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ ใสๆแบบนี้ ปี 17 ยางนะคะ ขอบ 18 นะ แม็กยางเดิมนะคะ โรงงานนะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วกษัตริย์อยู่ครบ 4 มุม กุญแจรีโมทแล้วนะคะ เลขไมล์นะคะ ตามรอบปีนะ 128,000 กิโลเท่านั้น มีกล้องหน้านะคะ กล้องหลังให้นะคะ นี่เลย ติดหน้าจอมาให้แล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะ หนังด้านหน้าเบาะหนังนะคะ แต่ด้านในอ่ะเป็นเบาะผ้านะคะกระจกระบบไฟฟ้านะคะ 8,900 บาทเท่านั้นคุ้มอยู่นะจ๊ะคันนี้ ด้านหลังนะคะ กว้างๆเลยนั่งได้ 3-4 คนแบบนี้ค่ะ ครอบครัวใหญ่ คันนี้นะคะแม็กไลเนอร์ตรงรุ่น ไม่มีรอยเจาะนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Z ครบรอบ 60 ปีนะคะ กันชนท้ายมีให้แล้ว สวยอยู่ มาดูกัน คันนี้นะคะ สมุดคู่มือ ไม่ใช่คู่มือ สมุดรับประกันยังอยู่นะจ๊ะ ใครที่มองหานะคะ แบรนด์หลักผ่อนถูกๆคันนี้เลย เบอร์โทรนะคะ ปักหมุดให้แล้วด้านล่างนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า ขอบคุณค่ะ